สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีวันวิสาขบูชาด้วยครับเมื่อนี้ ได้ไป วัดทำบุญกันยังน้อ เมื่อนี้จ้ากับสิมี เรื่องมา แจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันวิสาขบูชานะครับ คุณเศร้าก็ได้ไปเฮ็ดบุญนะครับ กับคุณแม่บรรจงแล้วก็คุณ แฟนนะครับแล้วก็ คุณยายนะครับวัดอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ ถือว่านานๆทีได้กลับมาบ้านได้ไปทำบุญที่วัดที่บ้านครับก็รู้สึก จิตใจสงบเย็นสบายนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับ เอฟ ซี ท่านใดไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันหรือยังนะครับสำหรับเขตเทศบาลนะครับ สำหรับจ่าอาร์ตเองก็จะไปเลือกช่วงบ่ายๆนะครับเป็นเทศบาล ตำบลห้วยเรือนะครับ ห้วยเรือนะครับจ่าอาร์ตอยู่เขตเทศบาลห้วยเรือ จะมีเขตเทศบาลเขื่องในเทศบาลห้วยเรือนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ย แต่ของจ่าอาร์ตขึ้นห้วยเรือนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆ จะออกไปใช้สิทธิ์กันแล้วนะครับ เมื่อเช้า ตื่นไปวัดนะครับไป กลับมากินข้าวสลบสลายเลยเมื่อคืนโอ้ยไม่ใช่คืนมื้อเช้านี่พี่น้องรับสลบสลายเลย ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวสิไป เขาคู่หาใส่สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เดี๋ยว ไอ้ สิไปสองคนนะครับกับนี่ดารารับเชิญ นี่ คุณแม่บรรจง
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ นี่สวัสดี เอฟ ซี นะครับ
วันนี้แม่
คุณแม่จะไปสายครับคุณแม่บรรจง
คุณแม่จะไปตรง ศาลาประชาคมประจำหมู่บ้าน
ไปใช้ชิด
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศบาล แล้วก็สท
อืม
สทนี่
อ๋อ
สิบสองคน
อืม
นายกนี่หนึ่งคน แม่ก็มีในใจแม่แล้วล่ะ ที่แม่ชอบ
นี่
ที่แม่จะเลือก
คุณแม่ก็มีในใจแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
มีนายกลงสองเบอร์
นายกสองเบอร์หนึ่งกับสองแต่แม่แต่แม่แต่แม่มีแล้วหนึ่งคนในใจ
มีเบอร์ โอเคสทก็มีแล้ว
สทก็มีแล้ว
สทเลือกได้หกคน แม่นวะเออหกคนถึงแล้ว
ไม่ใช่ถึงแปดตัว เขาบอกแม่ว่าสองถึงแปดเด้สทนี่
โมเมนเออสิเท่าไรก็สร้างเอออยู่ในใจแม่ละเอออยู่ในใจแม่เออ
เออเออเอออยู่ในใจแม่นี่แหละแม่แม่แม่เข้าใจอยู่เพราะว่า
เอ อ
ถ้าแม่ไม่เข้าใจเขาแม่ก็จะไปเดินดูตรงที่หน้า ตรงที่หน้าเขาติดประกาศไว้ลูก
เออเบิ่งอยู่นะที่ประกาศนะ
เออที่นั่นมันถึงจะแน่นอนแน่แล้วก็มันถึงจะมั่นใจ
ส่วน
แม่จะไปดูด้วยว่าเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน
ส่วนมากจำได้เบอร์นายก
เออส่วนมากแม่จำได้แต่นายกคือนายกมีแล้วหนึ่ง
อืม นี่นาย
แต่ทีนี้สทนี่แม่ยังไม่แน่ใจแม่ต้องไปดูที่ คูหา
อืมเขาคู่หาศาลากลางบ้านนั้นปะ
ใช่ค่ะ
โอเคศาลากลางบ้าน
ศาลากลางบ้าน
มื้อเช้าเดี๋ยวไปวัดนำอยู่มื้อเช้า
ไปแม่ตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
อ๋อตื่นในตีสี่พี่น้อง
แม่กลัวไม่ทันไปทำบุญไง เพราะถ้าแม่ ตั้งใจทำบุญนี่คือแม่ต้องตื่นแต่เช้า มันจะถึงจะพร้อม
โอ้ เดินสายทำบุญเลยตัวนี้ มื้อวานก็ไปเฮ็ดโรงทานนะครับ อยู่ในเมืองอุบลนะครับพี่น้อง
แม่แม่คือ
อยู่ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับไป ทำโรงทาน
ถ้าแม่สบาย
ขนมจีนน้ำยา
แม่ก็ไปทำบุญนี่แม่ชอบ ปล่อยนก ไป
ปล่อยเต่า
ใบไปเต่านี่แม่ก็เคย
ล่าสุดไปปล่อยยังครับผม
ล่าสุดนี้ไปปล่อยปลา
ปล่อยปลา
สี่ตัวซื้อมาจากตลาด
อ๋อปลาดุก ปลาดุกปลานิลปลาไหล
ปลาดุก
อ๋อปลาดุกเอาไปปล่อยอยู่แม่น้ำ นะครับ
โน่นแม่น้ำ ไหลไปถึงแม่น้ำโขงเลย
ปาด
ไปลงชีเลย
ปะโถ
โอ้แม่น้ำที่ไปแม่ไปน่ะ
ว่า
แม่น้ำชีแล้วก็จะลงไปแม่น้ำมูล
โอ้
เออทีนี้แม่มูลแล้วมันไหลไปไหนอีกก็ไม่รู้แต่ไปไกล
ร่วมเลยตัวนี้
แม่ไปปล่อยใกล้นะแม่ก็เจ้าไป
แม่น้ำจักเจ้าไหนก็อุบล แม่น้ำสองสีสามสี
แม่น่ะ แม่แม่น้ำสองสี
น้ำมูลกับน้ำซี
น้ำมูลกับน้ำชี
อ๋ออุบลอ๋อเคยได้ยินแม่
ถูกต้องแล้ว
แม่น้ำสองสี ไหลรวมกันนะครับ
พ่อแม่ว่าให้เขาไปไกลๆนะลูกโอ้เย็นสบายวันนั้นแม่ไป อากาศดีดีเขาจะมีบันไดลงไป
อืม ก็
บันไดลงไปลงไป
ถือว่าช่วยชีวิต
ช่วยชีวิตเขาไว้นะลูก
อ่าให้เข้าไป
ให้เข้าไปคือก็ให้เขารักษาตัวให้ให้ ให้ปลอดภัยนะ
อืม
อย่าให้ใครมาอะไรเขาได้เพราะว่าแม่ช่วยเขามาแล้ว
อืม
แล้วก็แม่ก็ขอให้แม่นี่สุขภาพแข็งแรง
อืม
ไม่เจ็บไม่จนตังนี้ แม่ไม่หวังรวยหรอกค่ะขอให้แม่สุขภาพดี มีตังใช้ไม่ขาดมือไม่ต้องรวยก็ได้ แต่มีเงินใช้ขอให้สุขภาพเรานี่โอเคก่อนค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคโอเคเออดีแล้ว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 
โอเคถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวก็ ใกล้บ่ายละเดี๋ยวสิไป หากินข้าวก่อน แล้วก็ สิไปเลือกตั้งนะครับ จ่าอาร์ตเองก็มีแล้วแหละนะครับเลือกตั้งในใจนะครับว่าจะ กาเบอร์ไหนนะครับ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนะครับ เดี๋ยวส่วนเบอร์เป็นผู้แทนเดี๋ยวไปดูอีกนะครับว่า เขามีเบอร์ไหนบ้างนะครับว่า จะได้กาถูกนะครับ จะได้กาเขาให้กาสองอย่าง กานายกกับกาเบอร์ผู้แทนนะครับ กาสองซองนะครับ มันจะมีสองอันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ เจอกัน จะทำกับข้าวนะครับเป็นทำคลิป
ฝีมือกุ๊กแม่ติ๋ม
ฝีมือคุณแม่บรรจง
ใช่แล้วแม่จะ
โอ้
เผื่ออนาคตถ้าพ่อหยุดขับรถแล้ว
อ๋อไม่
แม่ถ้าพ่อ
เปิดร้านขายเขา
ใช่แม่จะทำกับข้าว้ขายแม่จะลองทำฝีมือแม่ดู
โอ เห็ดคักเห็ดแหน่แท้ อยู่ซื่อๆพอแล้วนะครับ
เอาก็ก็แม่ลองทำดู
อ๋อหา หาแนวเฮ็ดเรียนว่าสันเถาะ
ถูกต้องแล้ว
โอเค นะครับ มื้อเช้าไปวัดคนหลายบ่
คนเยอะมากเมื่อเช้านี้โอ้โหเต็มที่นั่งเลย
ประมาณจะคนหลายนะ สามสิบ
ร้อยขึ้น
ปาด
สามสิบเยอะ
เยอะมากเลย
ร้อยกว่าน่น เรียงแถวกันขึ้นเห็นไหมใส่บาตรน่ะ
โอ้เต็มอายะเลยมื้อเช้านะครับ <coughs> คนหลายเป็นร้อยนะครับโอ้คนมาเฮ็ดบุญ
ร้อยกว่า
เย็นนี้เขาก็จะไปเวียนเทียนอีกนะครับสำหรับใครที่ว่างนะครับสำหรับใครที่ว่างบ่ติดธุระหยังครับ ไปเวียนเทียนนะครับ เอาเทียนไปตั้งไว้ตามบทตามประเพณีของแต่ละภาคแต่ละไอ้นี่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อาร์ตกับคุณแม่บรรจงก็ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับสองคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ